บ๊ายบายนะคะ บรรยากาศหลังบ้านแม่มาวินจ้า กับข้าวสวยๆนะคะมาเกี่ยวหญ้าค่ะมาเกี่ยวหญ้า มาเกี่ยววินกันมาเกี่ยวไปหลายเติบแล้วล่ะค่ะนี่ อากาศ เย็นๆนะคะมืดๆครึมๆเนาะ ฝนมะพร้าวค่ะหลังบ้าน อันนี้ก็ต้นมะละกอแบบ เรียกว่าเพิ่นสิล่มแล้วยังมีหน่วยให้เซ้ยนะคะ ปล่อยตามฝนนะคะ เห็นข้าวงามก็ดีใจดีใจนะคะขอบคุณที่รับมากินน้ำนะคะไก่สิเบิดแล้วค่ะต้นนี้ ต้นมะพร้าวด้วยนะคะหลังบ้านเนาะต้นไผ่ ต้น นี่ก็ต้นน้อยหนาต้นนี้แหละค่ะแม่วินเก็บบ่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วนะคะน้องนกกะ ธรรมชาติเพิ่นเนาะ เพิ่นจะอยู่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่นะคะอยู่บ่ได้ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะมุม เก่าๆมุมเดิมๆนะคะเพิ่มเติมคือข้าวงามขึ้นงามขึ้นนะคะ เนาะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะมุม เก่าๆมุมเดิมๆนะคะเพิ่มเติมคือข้าวงามขึ้นงามขึ้นนะคะ ว่าจะหมดแล้วนะคะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ หลังบ้านแม่วินเนาะ ต้นใบเตยนะคะธรรมชาติเพิ่นเนาะ เพิ่นจะอยู่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่นะคะอยู่บ่ได้ก็ไม่ได้หวานเลย เพราะว่าน้ำหลายหวานบ่ได้นะคะ ดำกับบ่ได้เนาะเพราะว่า น้องเชอรี่หลายแห้งก็เลยปวินกันมาเกี่ยวไปหลายเติบแล้วล่ะค่ะนี่ อากาศ เย็นๆนะคะมืดๆครึมๆเนาะ ฝนว่าจะหมดแล้วค่ะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ หลังบ้านแม่วินเนาะ ต้นใบเตยนะคะไม่ได้หวานเลย เพราะว่าน้ำหลายหวานบ่ได้นะคะ ดำกับบ่ได้เนาะเพราะว่า น้องเชอรี่หลายแห้งก็เลยปล่อยเลยนะคะปีที่แล้ว ปีนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะพอได้หวาน ก็ได้เขาเนาะเห็นเขาแล้วก็ภูมิใจเด้ค่ะชาวเกษตรกรชมเด้อค่ะ อยู่ท้องนาก็พาดูท้องนาค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิป ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของแม่ววินจ้าเบิ่งเขานะคะเขาถือฝนปีนี้งามงามค่ะเพื่อนๆนะคะ เขางามแห้งหลังบ้านแม่วินนะคะจากที่เนาะ ทักทายยามเช้า ตอนซ้ายเติบเน่ค่ะ 8-9 โมงนะคะ แม่มาวินนะคะพามา เบิ่งเขานะคะเขาถือฝนปีนี้งามงามค่ะเพื่อนๆนะคะ เขางามแห้งหลังบ้านแม่วินนะคะจากที่ธรรมชาติเพิ่นเนาะ เพิ่นจะอยู่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่นะคะอยู่บ่ได้ก็ ทักทายยามเช้า ตอนสายเติบแน่ค่ะ8-9 โมงนะคะ แม่มาวินนะคะพามาเพิ่มก็เลยบ่พาเพิ่นออกไป ทงนะคะบ่พาเพิ่นออกไปโพดเนาะ เพิ่นอยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวฝนตกเนาะ นี่แหละค่ะแม่ธรรมชาติเพิ่นเนาะ เพิ่นจะอยู่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่นะคะอยู่บ่ได้ก็มากินน้ำนะคะไก่สิเบิดแล้วค่ะต้นนี้ ต้นมะพร้าวด้วยนะคะหลังบ้านเนาะต้นไผ่ ต้น นี่ก็ต้นน้อยหนาต้นนี้แหละค่ะแม่วินเก็บบ่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วนะคะน้องนกอะ ไม่ได้หวานเลย เพราะว่าน้ำหลายหวานบ่ได้นะคะ ดำกับบ่ได้เนาะเพราะว่า น้องเชอรี่หลายแห้งก็เลยปล่อยเดี๋ยวย่าก็พาดูเขาเนาะ เห็นข้าวสวยๆปีนี้เขางามค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้หว่านเอาเลยเด้อค่ะนี่พื้นที่ตรงนี้เนาะตกค่ะฝน ตกนะคะเมื่อคืนก็ตกนะคะ ตอนนี้ก็มืดครึ้มเนาะบรรยากาศ พามารับชมนะคะลอยเลยนะคะปีที่แล้ว ปีนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะพ่อได้หว่าน ก็ได้เขาเนาะเห็นเขาแล้วก็ภูมิใจเด้ค่ะชาวเกษตรกรว่าจะหมดแล้วค่ะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ หลังบ้านแม่วินเนาะ ต้นใบเตยนะคะตกค่ะฝนตกนะคะเมื่อคืนก็ตกนะคะ ตอนนี้ก็มืดครึ้มเนาะบรรยากาศ พามารับชมนะคะนะคะ เห็นข้าวงามก็ดีใจดีใจนะคะขอบคุณที่รับไม่ได้หวานเลย เพราะว่าน้ำหลายหวานบ่ได้นะคะ ดำกับบ่ได้เนาะเพราะว่า น้องเชอรี่หลายแห้งก็เลยปล่อยเดี๋ยวย่าก็พาดูเขาเนาะ เห็นข้าวสวยๆปีนี้เขางามค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้หว่านเอาเลยเด้อค่ะนี่พื้นที่ตรงนี้เนาะ หว่าน ได้หว่านสมนะคะตรงนี้ เขา ติดบานเลยนะคะตอนนี้เคี้ยวงามมากเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ บรรยากาศหลังบ้านแม่มาวินจ้า กับข้าวสวยๆนะคะมาเกี่ยวหญ้าค่ะมาเกี่ยวหญ้า มาเกี่ยวหญ้าก็พาดูเขาเนาะ เห็นข้าวสวยๆปีนี้เขางามค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้หว่านเอาเลยเด้อค่ะนี่พื้นที่ตรงนี้เนาะ ทักทายยามเช้า ตอนสายเติบแน่ค่ะ8-9 โมงนะคะ แม่มาวินนะคะพามาว่าจะหมดแล้วค่ะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ หลังบ้านแม่วินเนาะ ต้นใบเตยนะคะชมเด้อค่ะ อยู่ท้องนาก็พาดูท้องนาค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิป ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของแม่มาวินจ้า วาน ได้วานสมนะคะ ตรงนี้ เขา ติดบานเลยนะคะ ตอนนี้เคี้ยวงามมากเลยค่ะ ไม่ได้หวานเลย เพราะว่าน้ำหลายหวานบ่ได้นะคะ ดำกับบ่ได้เนาะเพราะว่า น้องเชอรี่หลายแห้งก็เลยปอก ทักทายยามเช้า ตอนสายเติบเน่ค่ะ 8-9 โมงนะคะ แม่มาวินนะคะ พามามะพร้าวค่ะ หลังบ้าน อันนี้ก็ต้นมะละกอแบบ เรียกว่าเพิ่นสิล่มแล้วยังมีหน่วยไห้เซยนะคะ ปล่อยตาม ตกค่ะฝน ตกนะคะมือคืนก็ตกนะคะ ตอนนี้ก็มืดครึ้มเนาะบรรยากาศ พามารับชมนะคะเบิ่งเขานะคะ เขาถือฝนปีนี้งามงามค่ะเพื่อนๆนะคะฝน เขางามแห้งหลังบ้านแมววินนะคะ จากที่เนาะ วาน ได้วานสมนะคะ ตรงนี้ เขา ติดบานเลยนะคะ ตอนนี้เคี้ยวงามมากเลยค่ะก็เลยบ่พาเพิ่นออกไป ทงนะคะบ่พาเพิ่นออกไปโพดเนาะ เพิ่นอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวฝนตกเนาะ นี่แหละค่ะแม่ วาน ได้วานสมนะคะ ตรงนี้ เขา ติดบานเลยนะคะ ตอนนี้เคี้ยวงามมากเลยค่ะปล่อยเลยนะคะ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะพ่อได้วาน ก็ได้เขาเนาะเห็นเขาแล้วก็ภูมิใจเด้ค่ะชาวเกษตรกร ทักทายยามเช้า ตอนสายเติบเน่ค่ะ 8-9 โมงนะคะ แม่มาวินนะคะ พามาเนาะบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มุม เก่าๆมุมเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือข้าวงามขึ้นงามขึ้นนะคะ นี่ก็ต้นน้อยหนาต้นนี้แหละค่ะแม่วินเก็บบ่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วนะคะน้องนกอะ ทักทายยามเช้า ตอนสายเติบเน่ค่ะ 8-9 โมงนะคะ แม่มาวินนะคะ พามาเนาะบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มุม เก่าๆมุมเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือข้าวงามขึ้นงามขึ้นนะคะ วินกันมาเกี่ยวไปหลายเติบแล้วล่ะค่ะนี่ อากาศ เย็นๆนะคะมืดๆครึมๆเนาะ ฝนธรรมชาติเพิ่นเนาะ เพิ่นจะอยู่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่นะคะอยู่บ่ได้ก็ชมเด้อค่ะ อยู่ท้องนาก็พาดูท้องนาค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิป ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของแม่ววินจ้าเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกนะคะ อากาศมืดครึ้มมากินน้ำนะคะ ไก่สิเบิดแล้วค่ะต้นนี้ ต้นมะพร้าวด้วยนะคะหลังบ้านเนาะต้นไผ่ ต้น ธรรมชาติเพิ่นเนาะ เพิ่นจะอยู่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่นะคะอยู่บ่ได้ก็เนาะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะมุม เก่าๆมุมเดิมๆนะคะเพิ่มเติมคือข้าวงามขึ้นงามขึ้นนะคะ มะพร้าวค่ะหลังบ้าน อันนี้ก็ต้นมะละกอแบบ เรียกว่าเพิ่นสิล่มแล้วยังมีหน่วยให้เซ้ยนะคะ ปล่อยตาม ไม่ได้หว่านเลย เพราะว่าน้ำหลายหว่านบ่ได้นะคะ ดำกับบ่ได้เนาะเพราะว่า น้องเชอรี่หลายแห้งก็เลยปอนนะคะ เห็นข้าวงามก็ดี